เวลานี้แกนนำพรรคต่างก็ลงพื้นที่กันแบบดาวกระจาย อย่างพรรคภูมิใจไทย หัวหน้าพรรคคุณอนุทินไปพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ส่งคุณศภจีลงใต้ไปขอคะแนนที่สุราษฎร์ธานีค่ะ นายอนุทินชาญวิรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไปช่วยผู้สมัครสสหาเสียงที่บึงตะเกรงตำบลบางระกำอำเภอบางระกำท่ามกลางกลุ่มผู้สนับสนุนที่มาฟังการนำเสนอนโยบาย และคาดหวังว่าปัญหาในพื้นที่จะได้รับการแก้ไข ทั้งเรื่องอาชีพเกษตรกรรม เรื่องใหญ่ของบางระกำแน่นอนค่ะ เรื่องการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแล้ง การศึกษารวมไปถึงการดูแลผู้สูงอายุ ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางศภจีสุธรรมพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยนะคะ พร้อมด้วยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ ลงพื้นที่ไปช่วยลูกพรรคหาเสียง ลงพื้นที่กันที่ตลาดศาลเจ้าค่ะ จุดนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของกัน ผู้สนับสนุนเข้ามาทักทายมาให้กำลังใจ บางส่วนก็มาขอถ่ายรูปค่ะ เป็นบรรยากาศการหาเสียงโดยคุณศภจีค่ะ